สวัสดีค่ะ ผมเตอร์เซิงนะวันนี้ โอเค สวัสดีค่ะ จะมารีวิวสไลม์กันนะคะตัวนี้ อันนี้เป็นสูตร ไอ ผงศรีจันทร์ ที่ทำแล้วเมื่อกี้นี้นะคะ นี่ยืดมา ก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ คือ เวลามาทำอะนะมาสังเกตเลยนะว่า ตอนแรกๆอ่ะมันก็จะแบบว่าไม่เหลวตอนแรกก็จะเหลวๆแบบเป็นแบบว่า เราชอบ แต่วันพรุ่งนี้ แข็งยืดยืดแล้วก็ขาดเห็นไหมล่ะจะเป็นอย่างนี้ทุกตัว นี่ก็ติดมือนิดนึงนะเห็นไหม ก็ขาดเร็วมาก เอ้ย สูตรนี้ดีมาก สูตรผงหอมศรีจันทร์แล้วก็ ซันไลท์พาวเดอร์ ก็ มันก็แบบว่าติดมืออ่ะเห็นปะ แต่ว่ามันจะไม่ติดมือนะเพราะว่ามันเป็นแบบว่าเหนียวเหนียวอ่ะ ก็มารีวิวแค่นี้แหละ สั้นๆไม่ยาวเหมือนกับคลิปที่แล้วนะ ปกติมาเวลามาถ่ายคลิปให้มาจะแบบว่าถ่ายคลิปนานมาก ตัวเองก็บ้าไปแล้ว บ้ากับนั้นนะโอเคฟังเสียงจิ้มกันดีกว่านะคะ วายกาวตก ติดมือเลยเห็นไหมเนี่ย โอเค คือมันกระตุกมันแบบว่า มันไปกับตัวเองอะ เป็นไงเสียงจิ้ม เห็นป่ะเมื่อกี้ โอเคปะ โอเคค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe อ่ะพูดงี้ดีกว่า ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าถูกใจให้กด subscribe นะคะ สิ่งที่พูดไปเมื่อกี้นะคะไม่เอามาจากยำสยองนะคะ ก็ต้องพูดตามนะ บ๊ายบาย โน